สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดสมความปรารถนาค่ะ วันนี้ยายอยากกินปลาจ่อมนะคะ ยายก็เลยใช้ปลา แบบนี้ค่ะ ยายใช้ปลาแบบนี้มาล้างให้สะอาด แล้วก็ยายก็จะมาหั่น ให้มันเล็กลงหน่อยหนึ่ง มันจะได้เป็นเร็วๆ มันจะได้เป็นปลาจ่อมเร็วๆนะคะ แบบนี้นะคะ หาปลาซิวปลาสร้อยไม่ได้ละค่ะที่นี่ มีนะคะ มี มีเหมือนกันปลาซิวปลาสร้อย แช่แข็งที่เอเชียช็อปแต่ไม่ได้ไปอะค่ะ อันนี้เป็นของที่แช่แข็งเอาไว้ ซื้อมาจากร้านของเออชาวเออรัสเซีย คิดว่าอย่างนั้นนะ ทีนี้ยายก็จะมาใส่ชาม อยากกินปลาจ่อมอะค่ะ ล้างแล้วนะคะ ก็จะมีกระเทียมค่ะ กระเทียมที่ยายตำนะคะ เพราะกระเทียมที่นี่มันใหญ่ ชูรสค่ะ ชูรสนะคะ เกลือค่ะ อันนี้เกลือนะคะ ยายกะเอาค่ะ อันนี้ข้าวคั่วนะคะ ที่ยายคั่วไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ข้าวคั่ว ใส่ยิ่งเยอะยิ่งดีค่ะ แล้วเราก็จะมาคลุกเคล้านะคะ เคล้าให้ทั่วๆกันค่ะ ข้าวคั่วหอมๆ เครื่องปรุงก็มีเกลือค่ะ ข้าวคั่วนะคะ กระเทียมค่ะ ชูรสนิดหน่อยค่ะ อันนี้คือปลาจ่อมนะคะ แล้วเราก็จะ เก็บไว้ให้เขาเป็นนะคะ นี่ยายจะ เดี๋ยวยายจะเอาใส่โหลนะคะ ยายมองหาโหลว่าโหลอันไหนใช้ได้บ้าง อยู่สูงมากเลยโหล อืมโต๊ะอยู่ไหนเนาะ ลากโต๊ะมาก่อน คิดว่าโหลเล็กก็พอแล้วล่ะ ยายก็จะบรรจุลงโหลนะคะ แล้วเราก็รอเขาเป็นค่ะ รอเขาเป็นปลาจ่อม ยายทำกินบ่อยค่ะ กุ้งจ่อมปลาจ่อม พอดีเลยค่ะ อืม นี่ค่ะ ปลาจ่อมยายนะคะ เดี๋ยวพอเป็นแล้วยายจะมากินมามากินให้ดูค่ะ ล้างให้สะอาด นี่ค่ะ ปลาจ่อมนะคะ ยายทำเก็บไว้กิน เดี๋ยวพอเป็นแล้วยายจะมากินให้ดู ได้แล้วค่ะ สวัสดีนะคะ โชคดีทุกๆคนค่ะ มีความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาค่ะ